สวัสดีครับ สวัสดีครับผมต่ายขายรถยนต์มือสองรายงานตัวนะครับ เพราะฉะนั้นปีต้องใหม่ไม่ต้องน้อยไม่สวยต่ายไม่ขายแน่นอนและที่สำคัญ วันนี้เรามาเจอกันกับเจ้า ISUZU D-Max Highlander ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้มีของแน่นอน และที่สำคัญฝากด้วยพี่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ของต่ายสักนิดนะพี่ เป็นกำลังใจให้ต่ายสักหน่อยเพิ่มเพื่อนให้ต่ายสักนิดพี่ แล้วพี่ถ้ามองหารถยนต์มือสองก็ติดต่อสอบถามต่ายได้ที่ MC 99ลำลูกกาคลอง 7 ปทุมธานีต่ายหรือสะดวกโทรหาต่ายก่อนก็ได้นะ 094-556-1036 ต่ายมีคำตอบเรื่องรถยนต์มือสองให้พี่แน่นอน มาคันแรกกันเลยเข้าเรื่องเลยพี่ เข้าเรื่องกันเลย ISUZU คันนี้เป็น 4 ประตูตัวไฮนะครับ ตัวสูง ปีจดทะเบียน 2014 รถวิ่งมา 97,000 กิโล เกียร์ออโต้ด้วย ออโต้เกรด Z เพราะฉะนั้นจอมีกล้องมีความสวยงามมีชัดเจนอยู่แล้วเนี่ยแหละครับ รถที่สวย รถที่ใส รถที่เดิมขนาดนี้แต่อยากจะบอกว่าราคาพิเศษพี่ 429,000 บาท คันนี้ซื้อสดได้ซื้อผ่อนได้ช่องทางติดต่อต่ายก็ 094-556-1036 หรือจะมาหาต่ายที่ร้านที่เต็นท์ก็ที่ MC 999 ลำลูกกาคลอง 7 ปทุมธานีก็โปรโมชั่นดีๆของเราก็ออกรถ 9 บาทนะครับพี่นะเรทผ่อนหรือยังไงมีมากดาวมากต่ายย้ำเสมอ ซื้อสดก็ได้ด้วยเนี่ยแหละ ส่วนคันนี้เป็น Isuzu Highlander เป็นตัวแคปตัวสูงปีจดทะเบียน 2019 รถใช้งานมา 46,000 กิโลเกียร์ธรรมดานะพี่นะ ไฟโปรเจคเตอร์ สวยๆ แบบนี้ตัดหมอกมาในตัวและที่สำคัญคันนี้ราคาพิเศษจริงๆ คันนี้ต่ายเปิดจำหน่ายราคาพิเศษนะ เฉพาะเดือนกันยายน 2567 นี้เท่านั้นนะพี่นะ เพราะโปรเนี้ยจะอยู่กับเราอีกไม่นานนะครับพี่ คันนี้พิเศษกันไปพิเศษให้สุดพิเศษแล้วอย่าหยุดนะครับพี่มาหาต่ายได้ที่ลำลูกกาคลอง 7ต่ายขายรถยนต์มือสองอยู่ที่ MC 999 พี่ คันนี้ต่ายจำหน่ายขายราคาพิเศษให้พี่ในราคา 399,000 บาท มาดูรถมาชมรถมาทดลองขับรถ และที่สำคัญรถทุกคันมีเล่มพร้อมโอน ส่วนคันนี้ปีใหม่ๆใหม่น้อยๆอีกหนึ่งคันนี่ คันนี้ทรงเดิมโรงงานเลยนะครับ ไม่ได้ตกไม่ได้แต่งไม่ได้เพิ่มเติมอะไรเลย และที่สำคัญรถสวยๆแบบนี้จอดอยู่ที่ลำลูกกาคลอง 7 ปทุมธานีต่ายขายรถยนต์มือสองอยู่ก็ที่ MC 99 2022 2022 22,000 โลเกียร์ธรรมดา ไฟหน้าโปรเจคเตอร์คันนี้มาในเกรด LDA LDA สวยๆ LDA ใสๆมากับสีขาวกับเลขไมล์ 22,000 กิโลเกียร์ธรรมดาไม่ผิดหวังแน่นอนและที่สำคัญ รถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรถไม่ใช่รถจำนำรถจำนองรถหนี รถทุกคันมีเล่มพร้อมโอนทุกคันจริงๆ คันนี้ต่ายเปิดพิเศษพี่ เฉพาะเดือนกันยายนนี้เท่านั้นนะครับพี่นะ เฉพาะเดือนกันยายน 2567 นี้เท่านั้นพิเศษไปคันนี้ 499,000 บาทในช่องทางของช่องทางพิเศษแบบนี้ รถทุกคันพี่จะซื้อเงินสด รถทุกคันพี่จะจัดไฟแนนซ์รถทุกคันพี่จะดาวน์มาก รถทุกคันพี่จะใช้โปรโมชั่นก็ได้ทั้งสิ้นนะครับ ติดต่อต่ายได้ที่ลำลูกกาคลอง7ปทุมธานี หรือเบอร์โทรต่ายก็ 094-556-1036 มีคำตอบให้พี่แน่นอน เรื่องรถยนต์มือสองและที่สำคัญกดติดตามต่ายสักนิดพี่ แล้วต่ายจะหารถสวยๆปีใหม่ๆ แบบนี้แหละ ไม่สวยต่ายไม่ขายย้ำเสมอพี่ครับผม สวัสดีครับ